หากย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว โลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพพร้อมเรื่องราวของน้องหมิว นักศึกษาร่างจิ๋วผู้มีความผิดปกติทางร่างกายคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆกลางสนามฟุตบอลระหว่างพิธีอัญเชิญตราพระราชลัญจกรของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ใบหน้าของเธอมีความมุ่งมั่นอกผายไหล่ผึ่ง เชิดหน้าด้วยความมั่นใจ เธอมีชื่อว่าน้องหมิว หรือนางสาววราพรสร้อยเสนขณะนั้นเธอเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาเศรษฐศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ในตอนนั้นน้องหมิวเล่าด้วยน้ำเสียงปลาบปลื้มว่า รู้สึกดีใจที่มีคนชื่นชมถึงความพยายามในการร่วมกิจกรรมของเธอ ดังที่ปรากฏในสังคมโซเชียล หมิวเป็นคนบุรีรัมย์ หมอบอกว่าร่างกายผิดปกติทางการเคลื่อนไหว พ่อแม่มีอาชีพก่อสร้าง ฐานะยากจนตอนเรียนประถมต้องไปอาศัยอยู่กับตาและยาย ปิดเทอมพ่อกับแม่ค่อยมารับไปอยู่ที่ไซต์งานด้วย มีพี่น้องทั้งหมด สาม คน หมิวเป็นพี่คนโต น้องชายคนกลางอายุ สิบเจ็ด ปี มีร่างกายเหมือนกัน น้องสาวคนเล็กเขาปกติอายุ ห้า ขวบในตอนนั้นหมิวต้องคอยให้กำลังใจน้องว่าให้สู้ ให้เขาตั้งใจเรียน เพราะเขามีโอกาสมากกว่าเรา ให้ดูเราเป็นตัวอย่างว่า ถึงพี่จะตัวเล็ก แต่ความพยายามก็ทำให้ต่อสู้กับอุปสรรคได้ บางคนก็บอกว่าจะเรียนไปทำไมให้เปลืองเงินพ่อแม่ เรียนไปก็ไม่ได้ทำงานเหมือนคนอื่นหรอก แม่บอกว่าไม่ต้องสนใจเขา คนเรามีอยู่สองด้าน ด้านดีกับด้านไม่ดี บางครั้งเขาก็มองเราด้วยสายตาที่ดี น่ารักแต่บางครั้งก็ดูถูกเหยียดหยาม ให้เอาคำติมาเป็นแรงผลักดัน เขาว่าเราก็ยิ้มสู้อย่าไปโกรธ บอกตัวเองว่าไม่ต้องเสียใจ คิดว่าสักวันต้องทำให้ได้ ล่าสุดโซเชียลต่างแสดงความยินดีกับน้องหมิว เมื่อเธอมุ่งมั่นคว้าใบปริญญามาได้แล้ว โดยเพจมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้เผยภาพน้องหมิว ขณะเข้ารับปริญญาพร้อมข้อความประกอบว่า หัวใจสู้ พิการร่างกายแต่ไม่เคยท้อมุ่งมั่นคว้าใบปริญญาบัตรได้สำเร็จ จำน้องหมิวเฟรชชี่ร่างจิ๋วเมื่อ เจ็ด ปีก่อนได้ไหมครับ น้องเก่งมาก นางสาววราพรสร้อยเสน หรือน้องหมิว ชาวอำเภอสตึก ที่เป็นข่าวดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับภาพที่น้องกำลังร่วมกิจกรรมน้องใหม่กับทางมหาวิทยาลัย ภาพน้องถูกแชร์ออกไปพร้อมกับเสียงชื่นชมมากมายล่าสุดวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องหมิวในชุดครุยวิทยาฐานะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ กำลังจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง จากสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการได้สำเร็จ พิการไม่เป็นอุปสรรคในการศึกษา เนื่องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มีศูนย์บริการสนับสนุนนักศึกษาพิการด้วยต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนางสาววราพรสร้อยเสนหรือน้องหมิวอายุ ยี่สิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบทับสาม หมู่ สาม ตำบลทุ่งวัง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มีความพิการขานิ้วมือ สูงเพียง เก้าสิบสอง เซนติเมตร อาศัยอยู่กับพ่อแม่ น้องชายและน้องสาวรวม ห้า คนน้องหมิวเล่าว่าชีวิตที่ต้องต่อสู้ตอนเป็นเด็กเห็นภาพการรับปริญญาทางทีวี รู้สึกปลื้มอยากจะรับปริญญาบัตรเหมือนกับเขา แต่สภาพร่างกายตอนนั้นคือพิการมาตั้งแต่เกิด แต่คนในครอบครัวพยายามบอกตนว่าให้อยู่บ้านไม่ต้องไปเรียน แต่ความรู้สึกส่วนตัวเชื่อว่าทำได้ จึงรบเร้าแม่ขอไปเรียน แม่ก็ตามใจส่งไปเรียนชั้นอนุบาล โดยแม่เป็นคนไปรับไปส่งสุดท้ายตนสามารถเรียนจบชั้นม.สาม แต่แม่ยังพยายามบอกอีกว่าเราพิการเรียนแค่นี้คงพอ ด้วยความอยากเรียนตนก็รบเร้าอีกขอเรียนต่อโรงเรียนมัธยมประจำตำบล แม่ก็ยอมให้เรียนต่อ สุดท้ายเรียนจบระดับชั้นม.หก ได้ แต่ยังไม่ถึงความฝันที่วาดไว้ คือการรับปริญญากับเจ้า ขอแม่เรียนต่ออีก แม่ให้เรียนต่อแค่ในจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏได้ก่อน ตนก็สอบจนติดคราวนี้ยอมรับว่าสะอึก เพราะแม่บอกว่าไม่มีเงินส่งเรียน นอนคิดไม่รู้จะไปพึ่งใคร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงตัดสินใจเขียนจดหมายไปถึงสำนักราชเลขาธิการ เพื่อขอทุนการศึกษาด้วยตัวเอง ตอนนั้นได้แต่ภาวนาให้จดหมายไปถึงมือสำนัก แต่รู้สึกท้อใจ เพราะช่วงนั้นในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงประชวร แต่โชคก็เข้าข้าง ได้รับหนังสือตอบกลับจากกลุ่มงานพระราชกุศลสาธารณะ กองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถในตอนนั้น ว่าส่งเรียนจนจบปริญญา ความรู้สึกตอนนั้นดีใจจนบอกไม่ถูก รู้สึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง
ตอนเด็กๆนะคะแบบว่าหนูชอบดูทีวีนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้หนูจะเห็นพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์แบบทรงพระราชทานปริญญาบัตรแล้ว
อืม
หนูก็เหมือนแบบเป็นเด็กหัดพูดหนูจำได้อยู่แล้วหนูก็ชอบทำมือแบบทรงรับปริญญาบัตรนะคะหนูก็ชอบบอกแม่ว่าแม่หนูอยากทำแบบนี้หนูอยากหนูอยากรับปริญญากับพระองค์แล้วทีนี้ตั้งแต่นั้นมาหนูก็ใฝ่ฝันอยากเรียนสูงๆอยากจบปริญญาแล้วทีนี้ตอนแรกแบบด้วยความที่หนูแบบเป็นเด็กพิการโอกาสก็จะน้อยกว่าเพื่อนใช่ไหมคะแล้วทีนี้หนูก็ทุกคนก็บอกว่าอืมแบบให้อยู่บ้านไม่ต้องไปเรียนหรอกแต่หนูหนูก็เชื่อในตัวเองว่าหนูทำได้
อ๋อ อืมครับ อืม
ทีนี้ก็เลยบอกแม่ว่าขอขอไปเรียนนะแม่
อืม
แม่ก็เลยบอกว่า พาให้ไปเรียน แม่ก็อุ้ม เดินลัดไปสมัครเรียน ตอนแรกไปเรียนอยู่ศูนย์วัด
อืม
แม่ไปรับไปส่ง บางครั้งแม่กับพ่อไปทำงาน ตาก็จะไปรับ หลังจากเรียนที่ศูนย์วัดแล้วก็ สมัครเรียนอยู่โรงเรียนบ้านทุ่งวังอนุบาล
ครับ
พอแล้วไหมจบป หก ก่อน หนูก็แบบหนูก็คิดว่าทำยังไงต่อดีอยากเรียนอีก แล้ว คุณครูก็เลยหาวิธีให้ตลอดตั้งแต่ม หนึ่ง จนจบม สาม เรียนด้วยกันมา ก็สอบได้ติดหนึ่งในสามด้วยกันมาตลอด
อืม
ไม่ข้อไหนไม่รู้ก็ช่วยกันติวกันสอนกัน
อืม ครับ
แล้ว จบม สาม แม่ก็บอกว่า เหนื่อยไหมพอก่อนไหม หนูก็ขอแม่อีกว่าแม่ขออีกนิดนึงได้ไหม
อืม
อีกแค่สามปีเองก็ได้ม หกนะ
อืม
แม่ก็บอกว่าอ่ะงั้นลองดูอีก หนูก็ลอง ก็จบ จบได้ม หก ตอนแรกทุกคนก็บอกว่าเรียนยากนะ ไปได้ไหมล่ะ มีทั้งวิชายากๆ เหมือนพวกฟิสิกส์เคมีชีวะ หนูก็สู้มาได้จนจบม หก พอแล้วเนาะหมิวเหมือนให้พออีกแบบกลัวลูกเหนื่อย
อืม
ตั้งไปเรียนตั้งระดับเตรียมอุดมศึกษามันก็แบบเหมือนจะลำบากเพราะใหญ่กว่าเดิม คนก็เยอะแล้ว หนูก็บอกว่า ขออีกนะแม่อีกนิดเดียวเองจะได้ปริญญาแล้วนะ
อืม
อีกแค่สี่ปี
อืม
แม่ก็เลย อ่ะ ถ้าสอบติด มหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เพราะว่าเป็นอยู่ใกล้บ้าน ไปมาสะดวก ถ้าสอบติดแม่ให้เรียน แต่ถ้าไม่ติดเราก็ ค่อยสู้ใหม่นะลูก หนูก็แบบต้องทำให้ได้ ต้องติดให้ได้ เพราะว่าด้วยความอยากเรียนนะคะ หนูก็ แล้วทีนี้หนูก็สอบ สอบได้ ก็เลยเลือกเรียนเศรษฐศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ จะได้มาเรียนมหาลัย แม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีทุนส่งเรียนทีนี้ก็
อืม
ใกล้จะเปิดเทอมแล้วตอนนั้น หนูก็เลยคิดหาวิธีไม่รู้ว่าจะทำยังไง หนูก็เลย เขียนจดหมายไปหาพระองค์ท่านค่ะ
อืม
ทีนี้หนูเขียนไป หนูด้วยความไม่รู้ว่าต้องเขียนไปยังไง หนูก็เขียนไปในแบบของหนูที่หนู เขียนแล้ว เขียนไปหาพ่อหลวงรเก้า
ครับ
หนูก็ภาวนาว่าขอให้จดหมายฉบับนี้ถึงพระองค์ ให้หนูได้เรียนเรียนต่อของหนู จดหมายก็ไปถึงพระองค์ท่าน แต่แต่ตอนนั้นพระองค์ ทรงพระประชวรก็เลย พระแม่พระพันปีหลวงตอบจดหมายกลับมาแทน ว่าให้ทุนการศึกษาหนูเรียนต่อ แล้วก็ส่งให้หนูเรียนให้ค่าเทอมหนู ทุกเทอมเป็นเป็นพระมหาธิคุณอย่างหาที่สิ้นสุดไม่ได้ เป็นบุญของหนูและก็ครอบครัวของหนูที่ ได้รับพระกรุณาจากพระองค์ท่าน